ใครเสียวเสียวหัวใจ เดี๋ยวผมทำให้ดู ใครเสียวเสียวหัวใจ
ดีกว่า ซีพีอาร์
ที่เสียวเสียวหัวใจอยู่อ่ะ เอาเอาคนที่เสียวหัวใจครับ อ่ะออกมา คนที่เสียวหัวใจนะครับ อันเนี้ยแนะไปทำเลยนะครับ ไปช่วยชีวิตคนแล้วก็ช่วยชีวิตตัวเองด้วยนะครับงั้นเสียวเสียวหัวใจอยู่ไหมตอนนี้
ไม่เป็นแต่
อยากได้คนที่เสียวเลย ที่เสียวที่เสียวตอนเนี้ยที่มีอาการเสียวหัวใจอ่ะ อ่าออกมาออกมาคนถ้าเสียวอยู่เนี่ย ผมจะทำว่าให้พิสูจน์ให้ดูว่ามันโล่งได้ยังไง ง่ายๆเลยเหมือนเด็กเล่นเลยนะครับ เสียวหัวใจอยู่ไหมฮะ อ่า อ่าฝากฝากคนถือไม้นิดนึงนะครับ เอามือซ้ายนะครับ เอามือขวาจับอย่างนี้นะฮะนะครับ แล้วก็มือเอามือซ้ายเนี่ย กดตำแหน่งเยื่อหุ้มหัวใจนะ เอาถ้าคนไม่รู้สี่นิ้วนะครับ แล้วกดตรงกลางนะฮะนะครับ แล้วก็ให้ถึงหมดสติก็ได้นะครับ หน้าเขียวๆเนี่ยฮะนะคนที่เสียวๆหัวใจเนี่ย ผมแล้วหมุนนะฮะกดแล้วหมุนอย่างเงี้ยแล้วสูดลมหายใจลึกๆยาวๆ เจ็บไหมกดเจ็บใช่ไหมถ้าโดนถ้าโดนจุดจะเจ็บนะครับ อย่างเงี้ยไม่ไม่ต้อง ซี พี อาร์ เลย
กดค้างหรือเปล่า
เดี๋ยวจะกลับมาฟื้นได้เลย
ซ้ายนี่กดค้าง
นะครับท่านี้ควรจะต้องต้องทำไว้ต้องต้องรู้ไว้เลยเรียกว่าเป็นแพทย์ประจำบ้าน ผมผมมีวิชาแบบนี้นะฮะผมช่วยชีวิตคนหลายคนแล้วนะครับฮะเดี๋ยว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 ต่อให้ว่าทำถ้าตรงนี้เราช่วยคนถ้ามีทำได้แบบนี้มันจะดีที่สุดนะครับ อันนี้นะผมมีประสบการณ์นะครับว่าเอ่อผมช่วยชีวิตคนบนเครื่องบินนะฮะเขาประกาศว่า
มีหมอไหม
มีหมอไหมหมอก็ไม่มีเครื่องมือ แต่ผมเราผมมีมือที่จะช่วยเขานะฮะผมช่วยชีวิตบนเครื่องบินตอนนั้นบินไปญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เคยช่วยคนหลายคนนะที่แบบว่าหมดสติ เรามีวิชาอย่างเงี้ยเราช่วยคนได้เขาประกาศเหมือนกันว่ามีหมอไหม หมอบอกไม่มีเครื่องมือ <laughs> ต้องเรียกรถ แต่วิชาในววิธีนี้เนี่ยช่วยได้ อ่า แป๊บหนึ่ง สังเกตที่สังเกตดีขึ้นไหม
ดี
ไอ้ที่เสียวๆเป็นไง
มันก็โล่งตอนเนี้ยโล่ง
โล เห็นไหมครับดูเหมือนง่ายๆเลยฮะ เหมือนไม่มีอะไรเลยดีดีดีกว่าไปกดปึ๊ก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 
ใช่กดจนที่โครงพังโครงหัก
แค่เนี้ย ใครเสียวเสียวหัวใจผมบอกทำวิธีเนี้ยใครใครยังเสียวอยู่ต้องเอาคนที่เสียวอยู่ตอนนี้เลยนะ เบาเลยเห็นไหม อ่ามือมือขวาจับอย่างนี้ครับมือขวาจับอย่างนี้นะครับมือซ้ายมือซ้ายอย่างนี้ ครับใช่ครับ
ตรงนี้นะ
เหมือนกดค้างแล้วคลึงนะ
สี่
มือมือซ้ายเนี่ยเอาวัดตรงนี้ข้อมือนะสี่นิ้วนะครับแล้วแล้วกดตรงกลาง
เนี่ยสี่นิ้วแล้วกด เนี่ยตรงกลางสี่นิ้ว
แล้วขยี้หมุนเป็นวงกลม
อื
นะครับ
มต้องขยี้ด้วยนะ
ครับ แล้วก็หมุน
กดแล้วขยี้
นะฮะแล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับ
ขยี้ไม่ใช่คึงขยี้
คนจะเสียหัวใจอยู่เนี่ยหรือคนตัวหน้าซีดหมดสตินะทำเลยครับ
ท่านขยี้ให้ดูหน่อย ขยี้ดู